สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บด้ามประกบหรือว่าด้ามฟูลแทง มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งหมดนะครับชุดนี้มีอยู่10เล่มนะครับแต่ว่านำมาลงแบ่งให้เพื่อนๆ แค่5เล่มก่อนนะครับเพราะว่ามันเต็มนะครับเต็มกล้องพอดีนะครับเลยเอามาลงไว้5เล่มทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับการันตีคมหวานๆเลยนะครับสำหรับงานหนักงานลุยนะครับใครที่ชอบงานลุยๆนะครับต้องตัวนี้ครับเพราะว่ามันใหญ่นะครับมันเป็นมีดที่ใหญ่จริงๆนะครับออกแบบมาสำหรับคนแบบว่าใช้งานหนักๆนะครับ อย่างราคาเดิมนะครับมีดพร้อมซองใส่มีดราคา 1,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มาดูเล่มที่1กันนะครับ นี่ครับสวยมากครับ มันจะออกสไตล์มีดแคมนิดๆนะครับมีดแคมนิดๆเพราะว่ามีดอีเน็บจริงๆหลังมันต้องโค้งแต่ว่าตัวนี้หลังมันจะกึ่งตรงนะครับเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะครับเห็นไหมครับ หลังมันโค้งแค่นิดหน่อยแล้วเอวมันจะเว้า มันจะเป็นกึ่งเหน็บกึ่งแคมสวยงามมากครับ สวยงามจริงๆนะครับ เล่มที่1ครับ ใบมีดยาวอยู่ 10.2 นิ้ว ใบกว้าง 2.5 นิ้วครับ 2.5 สันอยู่ประมาณ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาเรียบกิ๊บเลยนะครับ ด้ามไม้พยูงสีแดงเข้มฉ่ำๆนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ คมนี่หวานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอากระดาษชุ่มน้ำเลยนี่เปียกน้ำนิดนึงนะครับ นี่ครับคมหวานนะครับ นี่ครับคมหวาน มีซองครับซองวางอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ใส่ซองใส่มีดเสร็จก็จะสวยประมาณนี้ครับ 1,200 บาทเท่านั้นเองครับตอกหมุดสี หมุดตาไก่สีดำสวยงามมากนะครับ กิฟล็อก ปรับเลื่อนระดับตรงนี้นะครับ หา วัสดุปลายแหลมๆมาจิ้มตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ขยับนะครับ ขยับแท่งตรงนี้นะครับ นี่ครับเล่มที่1เล่มที่2 ใบมีดยาว 10.5 นิ้วครับ 10.5 ใบกว้าง 2.5 นิ้ว สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาเรียบกิ๊บเหมือนกันนะครับด้าม โอ้โหเป็นส่วนลายของตาไม้ เป็นลายคลื่นแบบ สวยจริงๆครับเป็นมิติแบบขยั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 บออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ เป็นลายนะครับและอีกด้านหนึ่งอีกด้านนี้ก็เป็นลายเหมือนกันเห็นไหมครับส่วนตาไม้ทั้งคู่ ลายสวยงามมากนะครับ มาเทสคมมีดให้ดูนะครับ หวานมากนะครับ หวานจนเบาหวานขึ้นเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับใส่ซองใส่มีดก็จะสวยประมาณนี้นะครับ อีกด้านครับ นี่ครับ ราคาเท่ากันทุกเล่มนะครับ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ต่อไปครับเป็นเล่มที่3ครับ ใบมีดยาว 10.5 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.5 สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาเรียบกิ๊บเหมือนกัน ด้ามไม้พยูงครับ โอเล่มนี้ออกเป็นสีดำครับด้ามดำก็หายากมากนะครับด้ามดำ เอาละครับด้ามดำสวยงามมาเทสคมมีดให้ดูนะครับ คมหวานๆนะครับ ใส่ซองใส่มีดครับ อีกด้านครับ ต่อไปครับเล่มที่4ใบมีดยาว 10.9 โอ้ยาวมาก 10.9 ใบกว้าง 2.5 สัน 6 มิลครับ นี่ปาดผิวด้านซ้าย ขวาสวยงามนะครับ ด้ามไม้พยุงสีแดงเข้มแดงฉ่ำนะครับ สีฉ่ำๆด้านนี้เป็นตาไม้อีกสวยมากเป็นคลื่นนะครับ มาเทสคมมีดให้ดู คมหวานๆนะครับ ครับใส่ซองใส่มีด สวยประมาณนี้ครับ สวยงามมากครับมีดชุดนี้ครับ เล่มสุดท้ายครับเล่มที่5ใบมีดยาว 11.2 โอ้โห ยาวสุดแล้วนะครับเล่มนี้ยาวสุดนะครับ 11.2 นิ้ว ใบมีดกว้าง 2.5 สันอยู่ที่ 6 มิลครับปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาเรียบเท่ากันนะครับด้ามไม้พยุงสีแดงเข้มแดงฉ่ำลายสวยนะครับ นี่ลายสวยมากนะครับลายสวยทุกเล่มแล้วครับ มาเทสคมนะครับ คมหวานๆนะครับมาคมหวานๆ นี่ครับใส่ซองใส่มีด สวยทุกเล่มครับ เอาละครับสนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับราคาเท่ากันทุกเล่มนะครับ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ